สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับ 18 ตุลาคม 2565 20:40 น.มีเรื่องด่วนมาเล่าให้กับอสม อสส ที่เกี่ยวข้องฟังด่วนครับ วันนี้มีข่าวสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยแจ้ง ให้คู่สมรสอสม คู่สมรสอสส หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ทำงานด้าน สาธารณสุขชุมชนด้านอสมครับ ใครที่เป็นผู้สมัครสมาคมชกสอสมไป สมัครสมาชิกสมาคมชกสอสมไป ส่งใบสมัครถึงสมาคม 1-30 กันยายน 65 และเขารับรองเป็นสมาชิกแล้วเมื่อ 4 ตุลาคม 65 และเขาหักเงินค่าสมัคร 100 บาท ค่าบำรุงรายปี 25 บาท เมื่อ 12 ตุลาคม 65 รวม 125 บาทนะครับ ก็มีการหัก ไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้สมาคมแจ้งว่ายังมีผู้หักไม่ได้เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมอยู่ 13,000 กว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้น ให้พี่น้องอสม อสส ตรวจสอบข้อมูลนี้ครับ ถ้าคู่สมรสของท่าน ยังหักไม่ได้ 125 บาท เมื่อ 12 ตุลาคม 65 ให้รีบดำเนินการด่วนนะครับ ให้นำเงินเข้าฝากเข้าบัญชีธนาคารธกส. ให้กับคู่สมรสอสม คู่สมรสอสส ด่วนภายในวันพรุ่งนี้ครับ 19 ตุลาคม 65 ครับ ให้นำเงินฝากเข้าบัญชีธกส. บัญชีที่จะให้สมาคมหักนั่นแหละครับ ฝากเข้าด่วนภายในวันที่ 19 ตุลาคมนะครับ หรืออย่างช้าอย่าช้ากว่า 20 ตุลาคมฝากให้มากกว่า 125 บาทเข้าไว้นะครับ ฝาก 200 ก็ได้ 300 ก็ได้นะครับ ให้มีเงินเหลือติดบัญชีไว้ เขาจะหัก ในรายที่หักไม่ได้เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 125 บาท เขาจะหักอีกวันที่ 21 ตุลาคม 65 ฟังให้ชัดนะครับ ทางสมาคมจะหักจากบัญชีธกส. คู่สมรสอสมนะครับ คู่สมรสอสส 21 ตุลาคม 65 125 บาท ขอให้พี่น้องอสม อสส ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ฝากเงินเข้าบัญชีคู่สมรส บัญชีธกส.ของคู่สมรสด่วนภายใน 19 ตุลาหรือ 20 ตุลานะครับ ฝากให้มากกว่า 125 บาทไว้ ฝาก 200 300 ยิ่งดี เพราะส่วนที่เหลือจะเป็นเงินเหลือติดบัญชีไว้ ให้บัญชีเดินสะพัดอยู่ตลอดเวลานะครับ แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ